เราก็ พอดีช่วงนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยจะปิด แล้วในซองเนี่ยเราก็จะเติมพวกสารล่อมอดที่ผสมกัน แล้วก็มีกลีเซอรีนให้มันหนืด
อ๋อแต่พอเราเติมน้ำยามาเนี่ยเหรอ
ใช่ แกมาร้านผมทุก สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่ที่ร้านครับสมิธคอฟฟี่บาร์เนาะ เราก็นำร่องการพัฒนากาแฟทางใต้ที่ไปดูเกษตรกรกันมาครับเราก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างทั้งโรคแมลง เนาะซึ่งตอนนี้เราเจอปัญหาเรื่องมอดค่อนข้างเยอะ นะ มอดกาแฟเนี่ยจะเป็นศัตรูตัวฉกาจอันดับหนึ่งเลยของกาแฟไม่ว่าจะทางเหนือทางใต้อาราบิก้าโรบัสต้า นะครับ เนาะซึ่งตัวนี้จะเข้าไปเจาะผลกาแฟ แล้วก็ทำให้เมล็ดกาแฟข้างในผลกาแฟสีแดงๆอ่ะเสียหายนะครับซึ่งเมล็ดกาแฟพวกนี้ก็จะ มีรสขมผิดปกตินะครับซึ่งในโลกของกาแฟเนี่ยเราก็จะเรียกว่า เม็ดที่ถูก แมลงเจาะแมลงทำลายนะครับ นะส่วนใหญ่จะถูกคัดออก นะ หากปะปนเข้าไปในแก้วเนี่ยก็อาจจะมีรสขม ปะปนเข้ามาในแก้วกาแฟได้ นะฮะ เนาะซึ่ง มอดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราพบเจอการแพร่กระจายทั้ง ทั้งมีความรุนแรงแล้วก็การแพร่กระจายอ่ะค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนทางใต้เนี่ย เราเจอ ก็ก็หลายส่วนเนาะเกิดการระบาด ในหลายส่วนมากๆนะฮะซึ่งวิธีการจัดการมอดเนี่ยก็มีหลายวิธีเราขอจำแนกเป็น สามวิธีนะครับ ทั้งทางกายภาพ ทั้งเคมีภาพแล้วก็ทางชีวภาพ นะครับ ทางกายภาพเนี่ยเราก็อาจจะใช้พวกกับดักมอดก็ได้เนาะเป็นแบบนี้นะครับคือเราจะ ทำกับดักขึ้นมาแล้วก็จะมีสารล่อข้างในก็จะล่อด้วยการใช้สีด้วย นะครับมอดก็จะบินเข้าไปเพราะว่าเขาได้กลิ่นสารล่อที่อยู่ข้างในนี้ก็จะไปตกอยู่ในน้ำข้างล่าง นะครับก็จะบินออกมาไม่ได้ นะฮะ ส่วนวิธีที่สองการใช้เคมีอินทรีย์นะครับเราก็จะใช้พวกเช่นน้ำส้มควันไม้หรือน้ำหมักสะเดาเนี่ยในการป้องกันแมลงเจาะผล นะครับซึ่งตัวนี้ก็ ใช้ได้ค่อนข้างดี นะครับน้ำส้มควันไม้ นะครับ ส่วน ทางชีววิธีนะครับ เราก็จะใช้พวก สัตว์หรือสิ่งมีชีวิต ที่จะเข้าไปทำลายหรือกำจัดตัวแมลงศัตรูพืช ก็ได้เช่นแบบในปัจจุบันเนี้ยเรามีการ ใช้เชื้อรากำจัด นะครับ เชื้อราตัวนี้เราจะเรียกว่าบิวเรีย นะฮะซึ่ง เชื้อราตัวนี้จะเข้าไปติดเชื้อใน หนอน หนอนที่เจาะผลนะครับ ไข่แล้วก็ตัวแมลงมอด นะพอเข้าไปเกาะปั๊บเนี่ยเขาก็จะเข้าไปแพร่พันธุ์ ในตัวแมลง แล้วก็ ก็จะมีสปอร์งอกออกมา แล้วก็จะปล่อยสู่แมลงตัวอื่นได้ด้วย นะครับเนาะทั้งสวนเนี่ยเราก็จะแนะนำให้จัดการทั้งสามวิธี ไม่ควรได้ใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ เนาะถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กาแฟที่มีมอดเจาะเนาะ ก็ส่วนใหญ่ครับ กาแฟในตลาดนะครับ เราก็จะแบ่งเกรดหลักๆ เป็นทั้งหมด สาม เกรด คือเกรด commercial เกรดเชิงพาณิชย์นะครับ เกรดพรีเมียม แล้วก็เกรด specialty คือเกรดกาแฟพิเศษ นะครับ เกรด commercial หรือเกรดเชิงพาณิชย์เนี่ยเราก็จะสามารถเจอมอดได้เป็นเรื่องปกติ นะฮะ เนาะเหมือนเวลาเราคัดเกรดกาแฟครับ เราจะมี นักคัดเกรดกาแฟอยู่ เรียกว่า green bean grader นะครับ ก็จะคัดกาแฟแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเจอมอดปริมาณเท่านี้ เจอมอดเจอเมล็ดเสียหาย เม็ดดำปริมาณเท่าไหร่ กาแฟเกรดเนี้ยควรจะอยู่ในเกรดไหน อ่ะอาจจะเป็นเกรด เกรดแบบ เกรดเชิงพาณิชย์ก็ได้ เนาะ ถ้าคัดกาแฟ แล้วแล้วเจอ อยู่ในช่วงคะแนนที่เขาเป็นพรีเมียมเนี่ย กาแฟก็จะอยู่ในเกรดพรีเมียม นะครับ ซึ่ง ในโลกปัจจุบันอ่ะคนผู้บริโภคเนาะก็จะกินกาแฟที่เรียกว่ากาแฟเกรด specialty คือกาแฟที่เกรดพิเศษ นะครับ ซึ่งจะเจอพวก มอดมอดเจาะพวก primary defect นะครับ คือต้องไม่เจอเลย เนาะซึ่งมอดเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับรสชาติค่อนข้างเยอะ นะครับ อาจจะทำให้เจอกลิ่นอับกลิ่นทึบในแก้วได้ นะครับ ซึ่งเวลาเขาประเมินกาแฟเนี่ยคะแนนที่ประเมินอาจจะลดลง นะครับ ซึ่งกับดักมอดเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ สามารถทำให้คะแนนกาแฟในโลกปัจจุบันเนี่ยมันสูงขึ้นได้ การพบเจอมอดในภาคใต้ตอนนี้ผมเจอทุกสวน ไม่มีส่วนไหนเลยที่ไม่เจอ นะครับ แล้วก็เกิด ผมจะแบ่งเป็นสองแบบคือ อันดับแรกคือความรุนแรง สองคือคือการแพร่กระจาย บางส่วนเจอไม่เยอะแต่เจอรุนแรง คือเม็ดหนึ่งอะ ถูกเจาะจนพรุนเลย แต่เจอไม่เยอะ แต่บางส่วน ถูกเจาะแค่รูเดียว แต่กระจายตัว ค่อนข้างเยอะ นั่นแปลว่าทำให้ผลผลิตของเราทั้งหลายเนี่ย เกิด ปริมาณลดลงหรือทำให้คุณภาพลดลงได้ด้วยครับนั่นแปลว่าเกษตรกรอ่ะ จะเสียเวลาในการ คัดแยกเมล็ดเพื่อที่จะเป็นเกรด specialty เนี่ยได้ยากขึ้น ฮะ ฮะ
ส่วนใหญ่วิธีกำจัดของเกษตรกรในพื้นที่ของชุมพรเนี่ยเท่าที่ เราลงพื้นที่แล้วก็เห็นมาเนี่ยใช้วิธีกำจัดแบบไหน
ในปัจจุบันเนี่ยครับเรา เราเห็นแค่ ใช้ บิวเลียแล้วก็พวก สารฆ่าสารเคมีเพื่อฆ่าเนาะต่างๆนะครับแล้วก็การฉีดพวกน้ำหมักป้องกัน เห็นแค่นี้ นะครับซึ่งกับดักมอดเนี่ยเรามีใช้กันมานานละแต่ว่า สำหรับคนภาคใต้ยังไม่ค่อยแพร่หลาย เนาะเราก็อยากจะให้ลองใช้กันดู นะครับ ฮะเนาะกับดักมอดคือตัวนี้นะครับ ส่วนประกอบก็คือ เนี่ยครับเราก็จะใช้แก้ว แก้วเหลือทิ้งจากร้านเนาะแล้วก็เอามาเจาะรู นะครับ เจาะรูให้มอดเข้าไปได้ นะฮะ ส่วนข้างในเนี่ยครับก็จะเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมปกติเขาจะใช้สีเดียวแต่ผมมาใช้สองสีสีเหลืองกับสีแดงนะครับแมลงเขาจะมองเห็น เนาะ เปรียบเสมือนผลกาแฟเลยครับ เนาะเขาก็จะเข้ามาบินชน นะฮะ ส่วนในนี้ผมจะใช้เป็นถ่านแกลบ นะครับถ่านแกลบแล้วก็ถุงเนี่ยจะเจาะรูไว้ เนาะ แล้วเวลาเราจะใช้งานเราก็จะเปิดถุงแล้วก็เติมสารล่อเข้าไปข้างใน นะครับ เนาะ สารล่อเนี่ยเราจะผสมขึ้นมาจาก เมทิล เมทิลแอลกอฮอล์แล้วก็เอทิล นะครับ เนาะ ซึ่งสารล่อดังกล่าวเนี่ยแมลงเขาจะได้กลิ่นเร็วกว่ามนุษย์นะครับเขาก็จะบินบินเข้ามาในรูแล้วก็จะตกเข้ามาตายในน้ำข้างล่าง เนาะ นะครับวิธีประกอบก็ง่ายครับไม่ยากเลย เนาะ
โดยเฉลี่ยแล้วต้นทุนต้นทุน ของมันเนี่ยตกครั้งละประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนอันนึงประมาณ ไม่ถึงห้าบาทนะครับ อืมไม่ถึงห้าบาท จริงๆอาจจะไม่ถึงสามบาทด้วยเพราะว่าแก้วเนี่ยเราก็ใช้เหลือทิ้งจากร้านเนาะ ผมก็เปิดร้านกาแฟอยู่ก็ ลูกค้าพอทิ้งแก้วไว้ที่ร้านเนี่ยเราก็จะมาเทน้ำแข็งออกล้างแก้วให้สะอาดแล้วก็คว่ำไว้ให้มันแห้ง อ่ะก็เก็บเก็บไว้ปีนึงก็สามารถกระจายได้หลายสวนแล้วก็กับดักมีปริมาณมากไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ฮะ
เราใช้ปริมาณ ตอนสวนเนี่ยหรือว่าปริมาณตอน เราเราใช้คำนวณปริมาณยังไงอ่าตอนหนึ่งอันเนี่ย ทุกทุกอัน
เอ่อ
เราเราใช้แฝงไปกับยังไงเอาเป็นวิธีการวางอ่ะ
ฮะ วิธีการ วิธีการวางเนาะครับกับดักมอดหนึ่งอันเนี่ย เราก็จะใช้ต่อหนึ่งไร่ประมาณ สี่ถึงแปด อันแค่นั้นใช้ไม่เยอะ ฮะเพราะเราล่อเขาด้วยกลิ่น นะฮะ เนาะ ถามว่าวางเยอะได้ไหมวางเยอะได้แต่ก็ต้นทุนเนาะ นะครับวางไม่จำเป็นต้องวางเยอะเข้าสวนเดี๋ยวตัวไปสวนกับเขาด้วย เนาะซึ่ง วิธีที่ผมทำอะคือผมจะใช้ทำแก้วแบบออกมาก่อน นะฮะ เจาะรูนะฮะ เจาะรูสี่เหลี่ยมขนาดสามเส้นคูณสี่เส้น นะครับสองด้านตรงข้ามกันนะครับวิธีทำก็คือเราจะใช้แก้วที่ ไอเนี้ยสวมเข้าไปเลย นะครับแล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยวาด นะครับ ตามแก้วแบบเลยเนาะ ฮะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเส้น เรียบร้อยแล้ว ตัดตามรอยที่ได้ขีดไว้นะครับ ฮะ เสร็จแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ เนาะ ฮะ นะครับ สองสีนะฮะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นะฮะ ส่วนกับดักมอดเนี่ยครับสารล่อเนาะ เราอาจจะใช้สำลีหรือว่าใช้ถ่านแกลบก็ได้นะครับ เนาะใช้สักสองแผ่นใส่เข้าไปเลย นะฮะ เนาะตัวนี้จะเป็นตัวที่ดูดซับสารล่อของเรานะครับ นะเราก็จะเจาะรูไว้สัก ด้านละประมาณสิบรูฮะ เจาะไว้ได้เลยนะฮะ อันนะครับ แล้วก็เสียบให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลย ตามรูที่ได้เจาะไว้นะครับ นี้ นะฮะตัวนี้คือตัวกับดักนะครับ เนาะ อ่า เจ็ดจุดห้า นิ้วครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วเนาะเจาะรูตรงกลางนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้เชือกฟางหรือเชือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ นะ สอดเข้าไปในจาน นะฮะทำหลังคา นะฮะเราก็จะมัดกับไม้ ไม้กับดัก นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้กับดักมอดที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ
เอาน้ำเอาน้ำยาล่อตัวนี้
อ่าใช่ครับผสมไว้เลย
ผสมไว้เลย
ใช่ครับ
ที่ใส่ปุ๋ยไอ้น้ำที่หัวมันให้แล้วเป็นไงบ้าง
ใส่แต่ไอ้ไอ้นั่นไปน่ะ
วันนั้นที่โทรมาตอนเย็นที่หนูมาตอนเย็น ไปแอบเข้ามาแป๊บนึง ไงมันก็ลงอยู่โล
ใส่น้ำเพิ่มเลย
เราจะใส่น้ำถึงตรงนี้
เหม็นไหม
ดูอ่ะมันลอยขึ้นมาแล้ว
ส่วนเนี้ยตอนที่มาสำรวจเนาะเขา
อืดแล้ว อืดแล้วหมายความว่าหลายวันแล้ว
จ้ะ
ไม่ได้ถูกระบาดเยอะนะ
เดี๋ยวไปดู
ไปไว้ข้างล่างบอก
มันเป็นเหมือนขี้หนอนเลยอันเนี้ย
เออ
ลงไหม มันมันล่อตามสีไง
กาแฟมันจะเป็นลูกมัน
ลูกมันเริ่มโตไง
เปิดฝาข้างบน นะครับ แล้วก็เราก็จะเติมน้ำยา สารล่อ แล้วก็ใส่ใน ถุงนี้ได้เลย นะเติมเข้าไปแล้วก็ รูดถุงซิปนะครับ แค่นี้ก็ เดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำนะครับ น้ำที่ใช้อ่ะก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานเนาะนะจะลดอัตราการระเหยของน้ำได้ ก็ต้องเติมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเติมเดือนละครั้งเหมือนกัน นะครับ
สารล่อนี่คือเติมเดือนละครั้งใช่ไหมประมาณนี้
ประมาณเดือนละครั้งครับ เนาะ คือถ้าถ้ามีเวลาหน่อยนะครับก็เราก็ควรจะนับปริมาณมอดที่ลง ในหนึ่งกับดักเนาะต่อพื้นที่เราจะได้รู้อัตราการระบาดด้วย
ก่อนหน้านี้รู้ไหมว่าสวนตัวเองมีมอด ลง
ไม่รู้
แล้วหลังจากที่รู้แล้ว ได้ใช้กับดักนี่เห็นผลไหมครับ
เห็นผลครับเพราะว่าเขาเอาน้องน้องเขามาทำให้เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยว่าเขามาทำให้
อืมก่อนหน้านี้เราใช้เราใช้วิธีกำจัดมอดด้วยด้วยวิธีอะไร
ไม่ไม่เคยกำจัดครับ
ไม่เคยเหรอ
ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันมีมอดแบบนี้
อ๋อเหรอส่วนนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับลุง
ปลูกมาสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วนะ
สี่ปีห้าปีมั้งสี่ปีปลูกปีหกศูนย์อ่ะ
โอ้ก่อนหน้า
โอ้ยปีหกหนึ่งปีหกหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่ได้ทำวิธีการเราไม่ได้รู้ว่าในสวนมีมอดใช่ไหม
ไม่รู้เลยมาได้เรียนรู้ก็กาแฟมาแล้วก่อนนี่ปลูกยางไง
อืม ครับ
เพราะว่าเราปลูกลำยางแล้วเราก็เอาปลูกมะพร้าวกับกาแฟปนกัน
อืม
เราถ้าเราไปปลูกอื่นนะกาแฟเราไม่ปลูกได้ถ้ามะพร้าวนี่มันอยู่กันได้
จะไปซื้อคุณสั่งผักปัวที่อยู่นู้นจองตอนนี้ที่น้ำห้อมแล้ว
ไอเนี่ยหนึ่งตัวสามารถออกไข่ได้โหหลายพันล้านตัวมาก เนาะ
แมลงอะแพร่พันธุ์เร็ว
ใช่
ไม่ค่อยรู้ว่าม่อนตัวแบบ
แม่เบอร์หนึ่ง แม่เบอร์หนึ่งหรือยัง
มันแล้วแต่